สวัสดีครับคุณครูทุกท่าน ยังจำวิธีการเข้าใช้งานห้องเรียนออนไลน์ได้อยู่ไหมนะครับ สำหรับคุณครูที่มีบัญชีใช้งานอยู่แล้ว ผมว่า คงจำวิธีใช้งานได้จากบัญชีใช้งานที่เราได้ไป เมื่อครั้งมีการอบรมครั้งก่อนๆนะครับ สำหรับคุณครูที่มาใหม่ก็คงยังไม่มีบัญชีนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีใช้งานหรือ ใครที่ลืมบัญชีใช้งานว่า username กับ password คืออะไร ให้ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ จะได้แก้ไขข้อมูลให้นะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ เมื่อท่านเข้ามาสู่เว็บไซต์ห้องเรียนออนไลน์แล้วนะครับ ตรงนี้ ในทาง ขวามือตรงเมาส์อยู่เนี่ยครับ ตรงเมาส์ที่ชี้อยู่นะครับ จะมีคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ท่านก็คลิกเข้าสู่ระบบ ในช่องแรก เป็นช่องที่ท่านจะต้องพิมพ์ชื่อผู้ใช้งานของท่านลงไปนะครับ ท่านก็พิมพ์เลย ช่องด้านล่างคือรหัสผ่านนะครับ พิมพ์รหัสผ่านของท่าน ถ้าจำไม่ได้ ให้มาขอกับผมนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านเนี่ยพิมพ์ให้ถูกนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่สำคัญ เครื่องหมายตัวเลขนะครับ พิมพ์ให้ถูกต้องตามที่ได้รับไป ส่วนชื่อผู้ใช้หรือ username นั้น จะเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กทั้งหมดนะครับ เมื่อมั่นใจว่าพิมพ์ได้ถูกต้องแล้วคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด จะเห็นข้อความต้อนรับ ถ้าตามด้วยชื่อของท่าน นะครับ ตามด้วยข้อความตรงนี้ อันนี้คือเข้าสู่ระบบได้ถูกต้องนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือตรวจสอบว่าถูกต้องไหมตรงนี้ ถ้าท่านเคยเข้าสู่ระบบแล้วมีการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ มีการอัปโหลดรูปส่วนตัวขึ้น ตรงนี้จะเป็นรูปของท่านเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ยังไม่มีการอัปโหลดรูปภาพส่วนตัวของตัวเอง ก็จะเป็นรูป สีเทาๆนะครับ เป็นคนครึ่งครึ่งคนครึ่งตัวปรากฏตรงนี้ อันนี้คือเป็นการเข้าสู่ระบบเบื้องต้น เมื่อใดก็ตามถ้าเลิกใช้งานให้ออกจากระบบด้วยนะครับ อย่าเปิดทิ้งไว้ หรือไม่ก็ปิดกากบาทตรงนี้ลงไปเลย ถ้าปิดกากบาทตรงนี้ลงไป ระบบจะตัดออกจาก การเข้าใช้งานทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าท่าน ต้องการไปใช้งานหน้าเว็บไซต์อื่น แล้วต้องแล้วเผลอลืมเปิดหน้าเว็บไซต์นี้ไว้ ท่านควรจะออกจากระบบทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ ตรงนี้ นี่คือออกจากระบบแล้วนะครับ มีปัญหาอะไรติดต่อผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ